สวัสดีครับ พามาดูรถขุด Kubota เค เก้าหนึ่ง สาม ครับรุ่นยอดนิยมนะครับคันนี้ราคาถูกๆครับ ลูกค้า มีเงินงบประมาณอยู่ สองแสนสี่หมื่น บาท ก็ได้ได้เป็นเจ้าของ Kubota เค เก้าหนึ่ง สาม ครับ คันนี้มีการเก็บงานอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คันนี้มีอ่าเปลี่ยนซีลนะครับ เปลี่ยนซีลเก็บรั่วนะครับ เปลี่ยนซีลหัวใจ เปลี่ยนซีลแพเปลี่ยนซีลปั๊มนะครับ คันนี้เราก็ เปลี่ยนกรองอากาศนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ตอนแรกไม่มีมานะครับ ตอนแรกฝากระโปรงไม่มีมา แต่ว่าผมเก็บจากในโกดังมาใส่ให้นะครับ สีมันอาจจะไม่เข้ากันนิดนึงนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ครับ ฝากระโปรงตอนแรกไม่มีมานะครับ พี่ๆนะครับ แต่ว่าหาปิดมาให้เรียบร้อยครับ ที่จริงเบิกศูนย์ตัวนี้มีนะแปดพันกว่าบาท เบิกใหม่มีนะครับ อะไรเบิกใหม่มีแต่ว่าเอานี้ไปก่อนสองแสนสี่หมื่นบาทรวมส่งนะครับ ได้รถแบบว่าเป็นรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ราคาย่อมเยาก็จะเป็นคันนี้นะครับ นี่ครับ โซ่ก็สภาพประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ บูทดีนะครับ บูทดี ตัวเดินดี เฟรมก็ดีนะครับ เฟรมสีเดิม รถคันนี้เป็นรถสีเดิมทั้งคันเลยนะครับ ผมไม่ได้มีการเก็บสีเลยเลยนะครับ นี่ครับ รถสีเดิมทั้งคันเลยนะครับ เป็น control น้ำมันนะครับ ปั๊มนิ้วนะครับ เครื่อง Kubota นะครับ ดี หนึ่ง ห้าศูนย์สาม นะครับ พี่ๆนะครับ คันนี้เป็นตัว สามจุดสาม ตันนะครับ แขนยาวพิเศษ บุ้งกี่หกตัก เก้าตักหนึ่งคิว คันนี้บุ้งกี่เก้าตักหนึ่งคิวนะครับ นี่ครับ สีเดิมนะครับ รายละเอียดเดิม รถเดิมดูง่ายนะครับ ใบดันเดิม นะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์พาดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เดิม คันนี้ไม่ได้เก็บเครื่องยนต์อะไรเลย เครื่องยนต์มาค่อนข้างดี นะครับ เครื่องยนต์มาดีนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ก็ดีนะครับ แห้งนะครับ เดิม นะครับ เดิมหมดนะครับ เครื่องยนต์คันนี้มาดีครับ เครื่องยนต์มาดี ไฟฟ้าครบด้วยครับ มอเตอร์ก็เร่งใช้ได้ คันนี้ไฟฟ้าครบนะครับ ไฟฟ้าครบนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพาดูตอนแรกฝากระโปรงไม่มีมา นี่ผมไปเบิกตัวล็อกฝากระโปรงมาใหม่ ตอนแรกฝากระโปรงมันไม่มีมานะครับ นี่ครับฝากระโปรงไม่มีมานะ เราไปเปลี่ยน เราไปทำเบิกตัวล็อก ฝากระโปรงมาใหม่แล้วก็ใส่มาให้ ตอนแรกฝากระโปรงหลังไม่มีนะครับ แต่ผมหาจากในโกดังในร้านมาให้แล้วนะครับ ที่จริงถ้าเบอร์ศูนย์ก็มีแหละ มันจะแพงหน่อยครับ เดี๋ยวราคารถมันจะพุ่งนะครับ นี่ครับ เก็บ พวกรั่วซึมให้หมดแล้วนะครับ ลูกค้าหารถไปใช้ในสวนในไร่ คันนี้ใช้เกรดรับจ้างได้นะ คันนี้ค่อนข้างโอเคครับ รถรุ่นใหม่ นะครับ แต่ปีจะลึกหน่อยครับ อันนี้ปีลึกหน่อย แต่ราคาถูกกว่าคันอื่นเป็นแสนนะครับ สองแสนสี่หมื่นบาทรวมส่งทั่วประเทศไทยนะครับ นี่ครับ ปั๊มไฮดรอลิกก็แห้งๆนะครับ แห้งๆนะครับ ทุกอย่างก็สมบูรณ์นะครับ เดิมนะครับ เวลาเราเปิดเราเปิดเป็นแบบปีกนกอย่างนี้นะครับ Kubota นะครับ ก็ เป็นรถที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ ยอดนิยมขายดีนะครับ นี่ครับ รถเดิมๆดูง่ายครับ รีวิวชัดเจนอยู่แล้วครับ เก็บงานให้เยอะครับคันนี้เยอะเยอะคุ้มครับ เปลี่ยน O-ring เก็บรั่วเก็บซึมให้เรียบร้อยเปลี่ยนซีลกระบอกไปสองตัวด้วยครับ เพราะอย่างรถขุดพวกนี้ก็อายุเยอะก็จะมีแค่รั่วซึมแหละครับแต่ระบบอะไรต่างๆมันก็เทคโนโลยีมันใหม่อะมันเร็วแรงอยู่แล้วครับเดี๋ยวรีวิวขับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกที อันนี้จะเป็นดูอันนี้ไปก่อนนะครับ ดูบุ้งกงบุ้งกี่ไปก่อนนะครับซีลกระบอกเปลี่ยนแล้วนะครับซีลกระบอกเปลี่ยนแล้วนะครับคันนี้เปลี่ยนซีลกระบอก หนึ่งตัว ข้างบนหนึ่งตัวนะครับเราก็ข้างล่างหนึ่งตัวนะครับพี่ๆนะครับลองดูนะครับลูกค้าสนใจก็ ลองเข้ามาลองรถได้นะครับนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าครบนะครับไฟฟ้าครบหมายความว่านี่ครับสตาร์ทไม่ติดนะ เนี่ยครับก็คือ safety ยังลงอยู่นะครับต้อง safety ขึ้น คันนี้ระบบค่อนข้างสมบูรณ์ครับแต่รถเก่าจอดหน่อยเนี่ยครับ คันเร่งไฟฟ้าใช้ได้นะครับคันเร่งไฟฟ้าใช้ได้ เบาออโต้ใช้ได้นะครับเนี่ยปล่อยมือ อ่าเบาเองครับแต่พอขับ แต่พอขับนะครับก็จะเร่งเอง เอา safety safety ต้องลงสองข้างนะครับ เนี่ยเร่งแล้วเห็นไหม ออโต้คันเร่งใช้ได้นะครับเกจความร้อนเกจน้ำปลาติดครบนะครับสองแสนสี่หมื่นบาทนะครับคันนี้ถูกๆนะครับ เล่มทะเบียนคันนี้มีนะครับเล่มทะเบียนนะครับ ลองดูนะครับสำหรับพี่ๆสนใจนะครับ พาดูทรงรถกันก่อนนะครับทรงรถทรงรถสวยครับคันนี้ทรงรถสวยจริงครับนี่ ทรงรถโคตรสวยอะนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูกันเลยนะครับว่าทรงรถเป็นยังไงครับ ทรงรถสวยมากครับคันนี้ Kubota เค เก้าหนึ่งขีดสาม สองแสนสี่หมื่นบาทครับ ลูกค้าหารถงบน้อยรถราคาย่อมเยาก็จัดคันนี้ไปได้ครับสองแสนสี่หมื่นบาทนะครับรวมส่ง ให้ทั่วประเทศไทยหมดแล้วนะครับก็รถก็ค่อนข้างโอเคนะครับใช้ได้นะครับสวยอยู่นะครับเก็บงานให้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าสนใจก็ลองโทรเข้ามาที่เบอร์ผมนะครับศูนย์ แปด หกนะครับหนึ่ง หก ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด เก้านะครับช้างนะครับ เบอร์โทรจะอยู่ทางด้านล่างคลิปนะครับนี่ครับพาดูทรงรถหน้ารถค่อนข้างสวยครับ ฝากระโปรงหลังอย่างที่บอกไม่มีมานะครับผมเปลี่ยน หาเก็บฝากระโปรงเก่าในโรงงานให้ใส่ให้นะครับ ก็ดูดีขึ้นเยอะครับสองแสนสี่หมื่นบาทครับคันนี้บอกราคาไปเลยนะครับ ลูกค้าหาอยู่ก็ลองโทรสอบถามเข้ามาดูได้นะครับหารถราคาสามตันราคาสองแสนกว่าบาท ก็มีคันนี้นะครับ โอเคอยู่นะครับเปลี่ยนจอยเปลี่ยนซีลกระบอก ถ่ายของเหลวถ่ายให้อยู่แล้วครับส่งฟรีนะครับ เราก็เปลี่ยนซีลแพรแพรนี่ยกลงเลยครับเปลี่ยน O-ring ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซีลปั๊มนะครับปั๊ม ไฮดรอลิกคันนี้แรงนะครับ ไม่ได้ตั้ง pressure ไม่ได้ตั้งแรงดันเลยนะครับแรงดันปกติยังไงก็ฝากดูด้วยนะครับสวัสดีครับ